บริษัท คาราบาวกรุ๊ป จำกัด จัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน Carabao 7-a-Side Cup 2024 ทั่วประเทศ เพื่อตอกย้ำกลยุทธ์การตลาดกีฬา โดยมีกิจกรรมมากมาย เช่น คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง และกิจกรรมอื่น ๆ ตลอดการแข่งขัน นอกจากนี้ทีมแชมป์จะได้บินไปดูนัดชิงชนะเลิศ คาราบาวคัพ 2024-25 ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษอีกด้วย
ก็2 ปีที่ผ่านมาการจัดนี้ก็ได้รับความสำเร็จอย่างสูงนะครับ เพราะว่า ทีมที่เข้ามาแข่งขัน seven-a-side ก็เป็นทีมที่ระดับ top สุดของประเทศที่มีอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะ รางวัลที่ได้จากการแข่งขันคือการได้ไปดูนัดชิงคาราบาวคัพ ที่สนามเวมบลีย์ประมาณติดขอบสนามนะครับ ก็เป็นที่ประทับใจของ ทีมที่เข้าไปดูเป็นทีมที่แรกก็กลับมาพูดคุยก็ทำให้ครั้งที่ 2 ก็มีความตื่นเต้นเข้าไปอีก แล้วก็จากครั้งที่ 2 ไปครั้งนี้ก็ยิ่งมากเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราต้องการจัดต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นการยกระดับฟุตบอล seven-a-side บ้านเรา
ก็อื่นอย่างแรกก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทางเราให้เป็น media partner ในโครงการดีๆแบบนี้นะครับทางเราก็จะถ่ายทอดทางออนไลน์นะครับทั้งหมด 40 แมตช์ครับตั้งแต่ปลายเดือนนี้จนถึง 12 มกราคมปีหน้านะครับก็ได้ดูกันจุใจแน่นอนรวมถึงเราจะมี microsite นะครับที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารผลการแข่งขันตารางการแข่งขันต่างๆนานานะครับอยู่ทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ด้วยครับ
ครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมค่อนข้าง 100%แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าปีนี้เราเพิ่มในเรื่องของสนามนะครับในการคัดเลือกนะครับ เพื่อให้ พื้นที่ของการแข่งขันนะครับมีมากขึ้นนะครับ ก็ปีนี้เราจะรับประมาณ 560 ทีมนะครับ แล้วก็ยังเชื่อว่าปีนี้จะทีมเต็มเร็วเหมือนเดิมครับ
จากผมนะครับ ก็เชื่อว่าทุกทีมมากันเต็มที่นะครับ แล้วก็มีการเล็งกันแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวพอการจับ ตั้งแต่รอบจังหวัดแล้วนะรอบภูมิภาคแล้วก็จะมีการเล็งดูว่าใครเข้ามาแล้วหลังจากนั้นนะพอมาจับฉลากแบ่งสายทีนี้เราลุ้นกันน่าดูเลยนะครับ ก็ติดตามได้ทางช่องไทยรัฐตลอดเวลาเลยครับ
ก็ ฝากให้สมัครช่วยกันสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะว่าน่าจะอย่างที่บอกฮอตมากรายการนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็รีบสมัครเข้ามานะครับ แล้วก็สำหรับ แฟนๆนะครับ ก็สามารถติดชมรับชมข้อมูลข่าวสาร หรือว่ารับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องทางของไทยรัฐออนไลน์กับไทยรัฐทีวีครับ
ก็อยากจะฝากทุกทีมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกคือดูระยะเวลาวันที่เปิดให้ทันนะครับ เพราะปีที่แล้วหลายทีมสมัครไม่ทันนะครับ แล้วก็ฝากให้อีกนิดนึงคือปีนี้เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ทีมค่อนข้างเตรียมตัวมาดี แล้วก็หลาย ๆ ทีมซ้อมมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆทีมนะครับ ก็ปีนี้นะครับทีมแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ทีมจำนวนที่เตรียมเข้าสมัครมากขึ้น ก็อยากให้เตรียมเรื่องของการสมัครแล้วก็เตรียมทีมให้ดีครับ วันที่ 9 ตอนเที่ยงครับ 9 สิงหา
แล้วก็รับสมัครแล้วคัดจำนวนกี่ทีม
560 ทีมครับ
แล้วเราคัดเข้ามาเข้ารอบมาเนี่ยคัดมากี่ทีม
ถ้าเป็นรอบภาคใช่ไหมครับ จะภาคกลาง 11 ครับ ภาคอีสาน 8 ภาคเหนือ 8 แล้วก็ภาคใต้ 8 ครับ แล้วก็มารอบประเทศเหลือ 16 ทีมครับ
มันแน่นอนครับ